นี่เป็นโครงการแรกนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับในการจัดสวนนะครับรับจ็อบในการจัดสวนนะฮะนี่ก็เป็นการนะครับลงหินเกล็ดนะฮะแล้วก็ยังมีอีกนะครับอีกหลายอย่างที่ต้องจัดนะครับนี่คือเป็นขั้นตอนแรกนะครับลงหินเกล็ดแล้วนะฮะต่อไปนี่ครับก็มีลงอ่า อ่างนะครับบัวหลวงแล้วก็นะครับ โอ่งมังกรเนี่ยต้องขัดแล้วก็น่าจะลงเป็นพวกบอนสีนะครับ แล้วก็มีฤาษีผสม นะครับ แล้วก็พันไม้ต่างๆนะครับก่อนนี้คือเป็นการเตรียมนะฮะสวน ก็ลงหินไปแล้วนะครับผม นะครับเป็นงานแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า นะฮะ นะครับ ก็เป็นงานจัดสวน นะครับ รับจ็อบพิเศษนะครับผม งานจัดสวน นะครับ ก็ขอฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะ จะมีสวนนะครับสวยๆงามๆนะฮะ ให้ท่านได้ชมแน่นอนนะฮะผมเดี๋ยวอ่า สวนนี้เสร็จตอนไหนนะฮะเดี๋ยวมาอัปเดตงานเรื่อยๆนะครับผม ก็ เป็นงานแรกของปีนะครับ